บทสวดพระคาถาชินบัญชร ก่อนที่จะเจริญภาวนาให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วให้ระลึกถึง สมเด็จเจ้าประคุณสมเด็จพุฒาจารย์โต ด้วยคำว่า ปุตตกาโมละเพปุตตัง ทะนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัตถวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิทธิภาคสมิง โมคคัลลาโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสูงอนันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสูงวามโสตเก เกสโตปิทธิภาคสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสิโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสเมหังวัฒเนนิจัง ปฏิตถาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสิวลี เถระปัญจอิเมชาตา นราเตติระกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนลสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา ระตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตกัง ทะชะคังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากาเสชะทนังอาสิ เสสาปการสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตตา สัตตปกาละลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัตนัตตุปัตถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วะสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัตยัมหิ วิหรันตังมหีตะเล สทาปเลนตุมังสเพ เตมหาปุริสาสภา อิจเจวะมันโตสุคุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปริโตจรามิ ชินะปัญชเรตีติ ก่อนสวดพระคาถาชินบัญชรทุกครั้ง ให้เราตั้งนะโมสามจบ ระลึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์